ต่อไปก็ ศึกบอร์ดห้าตัวนะครับ เดี๋ยว อันนี้จะเก็บ S เอ้ยจะเก็บ S ทีหลังครับเนี่ย จะเล่นเก็บ S มาทีหลังครับมันจะให้ด่านให้ตัวละครมาใหม่นะครับ อุลตร้าแมนท่โร่นี่ ลุยฮะลุย แปลงร่างเป็นยอดมนุษย์อุลตร้าแมนท่โร่ น้องสิงโตอ่ะมาดิ อ้าวได้ มา ชึบนี่ นี่นี่นี่โอ้โห ได้ชิว เหมือนจะโอ้ยโอ้ย นี่นี่นี่ เคยเจอเปล่า นี่เคยเจอเปล่าเราอะนี่มีสูตรมีสูตร ไปเอาเฮ้ย เออ ถอยก่อน มา เออ เออดีดี มาตรง มาเลยครับอุลตร้าไดนาไมต์ อุลตร้าไดนาไมต์ นี่ เอาดิ โอ้ม โอ้โหตายเลย ทีเดียวตายเลย โคตรแรง ยาก มามาฮะ เออมาเลยโดนไอซ์ลักเกอร์เลย อืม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  อันนี้ นี่ นี่ นี่เป็นมวย มา เออ มา เอาลำแสงนี้ไปพอนะรุ่นพี่ รุ่นพี่เซเว่น ลำแสง อะไรสักอย่างนี่แหละ เรียกเมื่อกี้จำไม่ได้เลย อุ้ยแรงจัด อ่าเพลงทาโร่ขึ้นแล้วครับ เออ เอาเอา เอาเอาเอาอยากเจอเหรอเอา เอาเอาเอาปล่อยให้เขาปล่อยให้เขาต่อยอ่ะ ดูดิดูดิ อ่าได้ นี่นี่นี่เอาดิ มา ลุก ลุก ลุกลุกมาลุกมา นี่นี่ นี่เอาดิ อยากสุดเราอ่ะเอาเอาพุ่งพุ่ง อยากสุดเหรอเราอ่ะมา มา มา จบสักทีเซเว่น รุ่นพี่อ้าวไอ้เหี้ยโดนเอง อะไรครับเนี่ย อ่า ไวช็อต มันต้องใช้ไวช็อตแน่ กูว่าแล้ว ไวช็อตจริงๆด้วย ไม่มีทางหรอกรุ่นพี่ผมรู้ทันบอกเลยโดนกูคืนบ้าง นี่ เอาซะเรือพังเลยอุลตร้าไดนาไมต์ ไป อุลตร้าไดนาไมต์ ลุย ตูมเรียบร้อยฮะโอ้โห ถ้าเรือนี่พังไว้เหลือ คิงโจเฮียด่านเดิมอีกแล้วด่านเดิมแน่เลยวะ คู่ปรับของเซเว่นนะฮะคิงโจ มาฮะ ไม่เคยกลัวครับอุลตร้าแมนปาเส้นครับ ปาเส้นไม่เคยกลัวใคร มา คิงโจอ่ะ เออ เออมาเลยใส่ไปเลย ได้ อย่านี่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 บอกเลย เอาไปดอกเอาไปดอก อุ้ยเก่งเพราะกันนี่แหละมึงเนี่ยยา เออกูก็หลบได้เหมือนกันแหละ นี่กูรู้ทันเออบอกเลย รู้ทันนั่นน้องอ้าว เอานี่ไปแดก อ้าวรู้ทัน ยายได้ อ้าว เอาคืนดิ เฮียมันไส้วะ อืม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  โดนกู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 บอกเลย มา มันไส้โอ้โหว้าว มันไส้นี่เอาซะเรือพัง มาเลยอุลตร้าไดนาไมต์ มา อุลตร้าไดนาไมต์ โอ้ม โอ้โหเกือบตายครึ่งหลอด เกินครึ่งอีก โอเคเพลงเปิดแล้วฮะ นี่ โดด รู้ทันฮะเหยียบซ้ำ อีกที เอาว่าวอีกจับโอ้ยโดน รู้ทัน นี่นี่นี่ อ้าวไอ้น้องมันกวนเหรอ เอ้ยหลบได้อีกนี่กูก็หลบได้ คูดมันนะคู่นี้เออเอาสักทีไป สักทีไปนี่สักทีไป สักทีไปเออ ปาบ ปาบ ปาบนี่คอมโบโหโคตรสุดทาโร่ ไป ไอ้ลำแสง อะไรสักอย่าง ลำแสงสายลุงไง เออเออสโตเรียมอะไรสักอย่างอะ ลำแสงสโตเรียม เออเรียบร้อยฮะ โคตรชิล ทาโร่โหดสัตว์รัสเซีย โอ้โหพี่แจ็คโคตรหมั่นไส้แจ็คอะเวลาเล่นแจ็คแม่งโอ้โห ได้แจ็คมา ได้เวลา ได้เวลาปิดฉากแจ็ค มาแจ็คสปาเซนกับอุลตร้าแมนสแน็คแจ็คอะ โอ้ว้าวว้าวว้าว นี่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  จับกอดหักข้อทุบลงดินตูม มา มึนเหรอ เออจุก อ่าอ่ามาดิ อ้าวพุ่งผิดโทษที เฮ้ยลบไอ้เหี้ยไม่โดน โอ้มึงลงมาให้เขายิงเพื่ออะไรทาโร่ เอ้ยทำไมมันไม่โดนวะ นี่เอาดิ มางูฟาดฟาดฟาดบอกเลย ฟาดบอกเลย มาเอาว่าว นี่ต่างคนต่างว่าว หลบก่อนให้ มา มันมีเสียงอะไรวะ นี่ มา มาเลยอุลตร้าไดนาไมต์ มา อุลตร้าไดนาไมต์ อันนี้โคตรแรงอะท่าเนี้ย ตูม โอ้โหเลยนิดเดียว โคตรแรงจริงๆ เออมันไส้แจ็คลบอืมหลบไม่ได้ด้วย โดด หมัดตรง โอ้ย เตะตัดขาเฉยเลย นี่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  เจอบาทาสามทีไปหน่อย มา ลุกขึ้นมาน้อง ลุกขึ้นมาน้อง ไม่โดดเฉย นี่เอาต่างคนต่างโดน จบสักทีนะแจ็ค เอาเฮียไม่โดน หลบ มารอจังหวะ เอ้ยเอาดิต่างคนต่างไม่โดนไอ้เฮีย จังหวะจังหวะต้องมีจังหวะครับนี่จังหวะตรงๆไป เชล ไอ้ลำแสงสตอเรียม มาสตอเรียมใช่ป่ะสตอเรียม เอาสำเนียงสตอเรียมไม่ใช่ ตาย ชิวฮะ yes เออ อุลตร้าแมนปลาเส้น โอเค เจอไทเรนต์ last boss ตัวสุดท้าย ที่นี่ที่ไหนอ่ะ มา ไอ้น้องชาย อืมมาน้องชายมึงทำให้กูไม่ได้ S มึงทำให้กูไม่ได้ S น้องชาย ต่อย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  เออทำให้กูไม่ได้ S ใช่เปล่าเดี๋ยวจะไปแก้แค้นใหม่แก้แค้นใหม่แก้แค้นใหม่ อ่าเข้าใจจะไปแก้แค้นเปล่าแก้แค้นใหม่แก้แค้นใหม่แก้แค้นใหม่ โอ้โคตรสุดลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาฟาดไอ้เหี้ยเบ้าอีก มึงยืนนิ่งทำไมฮะ อ่ะเดี๋ยวจะไปแก้แค้น ไปแก้แค้นใหม่ไป อุลตร้าไดนาไมต์ ลุย ตูมโอ้โห ทาโร่แม่งเล่นเข้ามือกว่าเอสกว่าเอสอีกว่ะ โอ้โหเรียกเข้าผิดจังหวะตลอด หลบครับหลบทัน นี่เตะตัดหางเตะตัดหาง ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเตะตัดหางอีกรอบนึง ทุบหลังขาดเตะ เตะโอ้โหหนามไม่บาดแล้วนั่นน่ะ หัวจุ่มอ่ะหัวจุ่มดินเลยเหรอ ถึงก็หัวจุ่มดินเหรอ เรียนไม่ได้หลบก่อน อ่ามา ตายซะ นี่โอ้โหโคตรสวยท่านี้ ลำแตงเอ้ยลำแตง ลำแสงสตอเรียม ปิดเกมอะ ภูแสง จ้า ตาย ชิลครับ โอ้ยเล่นทาโร่ชิลมากเลย แบบมัน ท่าแรงด้วยแล้วก็มีท่าเตะโคตรดีอ่ะแบบไอ้ท่ามันม้วนอ่ะปึ๊บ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  เฮ้ยปลดล็อกด่านใหม่ว่ะ ได้ด่านใหม่ อันนี้คือได้ท่าไม่ตายทาโร่ใหม่ใช่ป่ะหรือได้อะไร นี่โอเคโอเคครับทุกคนฝากกดไลค์ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ